เอาอย่างนี้เหรอ นอนนี่ นอนนี่ไปหาหนูเหรอ โอ้มีเหมียวก็อยู่นี่ โอ้น้ำแห้งหักเลย
ไม่เจอเลย ไม่เจอ
โอ้มันไม่หนูไปยืนตรงนั้นมันไม่ขึ้นมาโอ้โหตัวใหญ่มาก เนี่ยเรามาจอบดูป้ากัน
เดี๋ยวไปใกล้ลุงสาเลอ
พ่อไอ้ดามาวันจะขอไปปิ้งเนาะ
มันยังตัวน้อยอยู่ มันได้กับสองฝ่ามือพี่เอาไป
หนูไม่มี
โอ้จอนฟอนอยู่นู่น
วันไม่หนูนู่นเลยเหรอ
ทำอะไรจอนฟอนจอนฟอนทำอะไรอ่ะ
ทุกคน กลับนี่เลย นี่น้ำปี
เรื่องเขาจึงกระถายกินแล้ว
แม่น้ำปีแล้วเรา
นี่
เห็นปูไหมเห็นปูไหม แม่คุณเห็นปูหนึ่งตัวนั้นนะที่ถูกสาอ่ะ
เฮ้ยเจอฟอนเห็นอะไรเห็นกบหรือเปล่า อย่าทำน้องทำแค่หาน้องหนูมุกตามุกตา ตา โอ้พาเหมียวมาดู พาเหมียวดูปลา
อยากได้
ดูเหรอ
อันดอกจอกอยู่
เจอ
เอามาลงหนูมันต้องเป็น
โอ้
ปลา
ตัวใหญ่ขนาดนี้
กลัวกลัวกลัวก็ได้เลย
นู่นน่ะ ปลานะ
หอก็มา
โอ้ยเดี๋ยวหนูปลาไหมปลาโอ
หาหน่อยนี่
้ ขอไปทำไมคะ
เอา
ผู้ใด
ไปไหมครับ
ก็
ลงไปนี่วะ
ฮะนี่ดูพ่อลงน้ำแล้วพ่อลงน้ำแล้วพ่อลงน้ำแล้ว
ฮะ
ดูก่อนพ่อลงน้ำแล้ว กระช่างนั้นอาจจะมาร่วมกันเนาะ มันแทบจะไม่มี
ปล่อยมันออกข้างนอกคุณนะ
ตัวนะฮะ
หาหน้าอยากเอาเมนี้
เนี่ย ดูจอนฟอนมันวิ่งอะไรตรงนั้น มันเห็นอะไรมั้ย เอาอะไรหัวหานะ
เจ้าของว่านบ่เป็นเฮียกินเบิดเอา หยิบเอาดิ
นี่สั่น
พอแล้วพอแล้ว
ให้หยิบมาลูก
กินไม่หมดแล้วเนี่ย
ให้ไม่กินทั้งวันเดี๋ยวก็มันก็ไล่มากินมันมือมัน
เด็กนี่ไม่ได้เลย
เอา
มาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วงัวหน่อยมาแล้ว
เห็นน้องเห็นน้องเห็นน้อง
งัวน้อยงัวน้อยงัวน้อย
เห็นน้องเห็นน้องไหม
อะไรจนฟอน
อยากกินปูเหรอ
อยากกินปูเหรอ
โอ้ย
มันไม่ขึ้นมาหรอก มันจะไฟไปวิ่งตามขอบตะฝั่งแล้ว มันก็ตกใจมันก็เล่นลงไปเบิด
ตกใจหมด
นะนะ
เห็นปูไหม
เห็นปูไหม
อยากกินปูไหม
มุกตาอยากกินปูไหม
ไม่ได้ให้อยากกินเลยไม่ได้
ลงไปเด้อกับ
น้ำเริ่มใสแล้วมันเห็นเป็นตัวปลาชัดเนาะ
ปัด
มันมากล้ามากินจนฟอนมันยังรถริมตะฟัง
ยังมันเว้นมันแห้งอันนั้นเนี่ย
ฮะ
มันก็สิลอยไปลอยมาเป็นกลุ่มเลย
อันทางนอกนี่ป่ะ
มีสองกลุ่มได้อยู่เนี่ย
เออ <laughs> สองกลุ่ม
นวดแยกเฉยแยกกลุ่ม
ยังทำไม
ปานคนเอาเลย
มันเจอมาแล้ว
โอ้ยดูปลามาดูปลาเค็งแล้ว โอ้ ปลาเค็งก็เริ่มหาไม่ต้องหากินแล้วเนาะก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะเพราะมันมีหัวอาหารเนาะ อาหารปลาเล็ก เออ
เพราะมันอยู่ตัวใหญ่เลยเด้อฮะสำนีแล้ว
เออ
ตอนเอามานิดหน่อยเองอะ
เออเป็นลูกเนาะ
ไอ้ปูมันขึ้นมาแล้ว
ไหน
โอ้นี่ไงนี่ไง
เห็นไหม
อ่ะเห็นบ่มันมีไหวพริบมาได้ยินเสียงปุ๊บมันรีบโดดตาย มันรีใต้นี่แหละเนาะเนาะ
เห็นปู
อืม
ปูดีๆปู
เออปูเลยนะคะ
เห็นปูไหม
หลายเลยยังเมื่อคืน
เห็น
ปูใหญ่
มันต้องการเนาะ
เอาไฟส่องตาแดงสิสิแบบนี้
ก่อนต่อไป
ไปไหน
หนูรู้ก่อน
โอ้ยอ่ะดูนี่ไงนี่ไงเห็นไหม มันหยิบหัวอาหารกินเนี่ย อันนี้เราให้ทั้งปูให้ทั้งปลานะคะหัวอาหารนะคะ
เอาย่างถอยหลังก็ได้จ้ะ
<laughs> สมัครปูย่างข้างๆเนาะ
อืม
ปูเดินไปข้างๆ
เอาตัวนี้กามหาย
ร่วง
ใช่
กามบ่มีครั้งนึง แต่มันก็งอกได้เด้
นะ
มันงอกเด้
งอกได้เหรอ
เออ
นี่นอนเวียนไหลอยู่นี่เนาะ
ขนาดพูดถึงอ่ะมีแต่คนนี่เนาะ
เฮ้ย
ก็ยังขาดไปแล้วงอกบ่ได้เห็นไหม
เจอมด
เออมดเออมดมดลูกระวังมดเด้อ
เอาสัตว์โลกมีแต่คนเด้อที่งอกบ่ได้
มดมด
เออพวกนกพวกหยังก็งอกบ่ได้เนาะ
หมาแมวก็บ่ได้
แต่ว่าอันนี้คืองอกได้ว่ะ มันก็แปลกอยู่เลยนะ
หยอกกันนี่ อย่าปากอย่าปากดิอย่าปากอย่าปาก กำลังหยอกกัน หนึ่งสอง <laughs> น้ำตาล่ะ ไอ้ยะ ไอ้เมียว <laughs> อย่าหยอกน้องแห้งไหล เดือดร้อน <laughs> ไป อันนี้คืออันมาก็ไม่หยอกกันแล้วเปิดบอลเนี่ย พอเต้นฮะ มีคนเปิดออก
เออ
ตา นะ เอ้าคนก็ได้นะ ตอนนี้นะครับ2 3 รุม 1ครับโอ้นอนนี่ไปช่วยเมียวเมียวแล้วครับ
เอาที่ดึงเสื้อไปไกลเลย
มามาหนูมามามา
อย่าเริ่มย้าย
อยู่กันละธรรมชาติ มีสระมีเฮือนมีสระ มีหมามีแมว
เห็นไหมเนี่ยไม่อยากเอาชิ้นไปเลย เห็นว่าไหมแล้วลงน้ำไม่เอาไปครับ
งงอ่ะ
มีไม้ไป
เด็กสมงานนี่ก็พ่อจะสมงานนะ แต่งจริงออกเอาสุ่มมาลง
งานอะไรทำให้ดูเลยปะ
มา ตามพ่อมา
ไปไหน
เราจริง
นั่นน่ะ โอ้ไปไหนนั่นไปไหนน่ะ เดี๋ยวไปนั่งฟินพุ่นน่ะเอ้ยนั่งอินมิวสิกปะคะ
มองมานั่งตัวหัน
กางเกงมาใส่
ที่แต่งเงิน ก็ไว้อยู่
ชอบนั่งตรงนี้
เพราะว่าหมองนั้นจะเป็นอุโมงค์ทางคือทางเขาเลยที่เป็นอุโมงค์เลยที่เป็นทางเขากัน
ฮะ นั่นนี่ มามาลูกมามา พากันมา ทั้งหมาทั้งแมวทั้งคนนั่น ว่าจะไปทางไหนก็ไปน้ำเนาะมาแมวเนาะ แต่ก็ยังมีที่ให้วิ่งเล่นเยอะกว่ากกตูมเนาะจนฟ้อนนี่เฮาแถวบริพาไปใส่เนาะ
มีแต่ถนน
แมน อันนี้พอเดินไปบ้านเขียวเดินมาข้างบ้าน เดินลงข้างล่างนะคะ ออกกำลังกาย สมัยอยู่บ้านก็มีแต่จะนอน นอนบนบันได มาแล้วนอนเนี่ย ใส่ตรวจ นั่นนี่ใส่ตรวจด้วยบนโอ้ย ของใหญ่ๆเอานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ